สวัสดีนะครับผม เพื่อนสมาชิกนะครับ ช่องเกษตรแนวใหม่ไร่บัณฑูรนะครับ จากที่บ่ค่อยได้มีเวลาได้อัพ YouTube นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้พาเพื่อนสมาชิกมาเบิ่งนะครับ บรรยากาศตอนเช้าอยู่สวนนะครับ สวนที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ อันนี้เป็นบักม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ กำลังติดดอกก็มีนะครับ แล้วก็เป็นใบนะครับ แล้วก็มีลูกเล็กนะครับ มีหลายรุ่นนะครับ อันนี้กำลังจะขึ้นเม็ดนะครับ เดี๋ยวบักม่วงปีนี้เฮ็ดยากครับ มีหลายรุ่นนะครับ ตอนกลางคืนน่ะฮ้อนนะครับ ตอนเช้า เอ้ย ตอนกลางคืนน่ะเย็นนะครับ ตอนกลางคืนเย็น ตอนเช้าก็อากาศเย็น มีหมอกนะครับ แต่ตอนสวยๆ มากก็ฮ้อนนะครับ ฮ้อนถึงฮ้อนจัดนะครับ ช่วงนี้วันที่ 5 ถึงวันที่ 7 นะครับ อยู่อีสานกับเหนือเขาก็บอกว่าอากาศจะลดลงอีกนะครับ 1 ถึง 2 องศานะครับ เลยเฮ็ดให้ต้นมะม่วงอ่ะ มันมีหมอกแล้วมันปรับอากาศบ่ทันนะครับ เริ่มอยากร่วงอยากหยังนะครับ ก็เลยต้องได้ล้างไว้นะครับ นี่ฮะ มีทั้งแตกใบอ่อนนะครับ อยู่สวน มีหลายรุ่นนะครับ มีหลายรุ่น มีทั้งติดลูกนะครับ บ่ฮู้ว่าทางอื่นเริ่มติดแนบหรือว่ายังนะครับ นี่นะฮะ มีหลายรุ่นนะครับ ใบก็มีครับ เพิ่งแตกใบออกก็มีนะครับ อยู่สวน อันนี้ลูกใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยก็มีนะครับ ตอนนี้ผมกำลังรอน้ำอยู่นะครับ ก็เลยถ่ายคลิปให้เพื่อนสมาชิกเบิ่งนะครับ รอน้ำเพื่อที่จะ มันเป็นอิหยังล่ะ มันเป็นราดำนะครับ ราดำกับเพลี้ยแป้งนะครับ จะได้ล้างช่อดอกไว้นะครับ นี่เป็นใบอ่อนแตกก็มีครับ หลายอันนี่ครับ อันนี้ก็กำลังจะแตก น่าจะแตกตาใบแล้วนะ บรรยากาศช่วงนี้แล้งๆ จักหน่อยครับ ติดลูกแต่บ่หลายครับรุ่นนี้ ผิวม่วงอยู่สวนบ่ได้ห่อครับ ปล่อยเลยนะครับ อันนี้ก็รุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อยนะครับ น่าจะเดือนประมาณสักปลายมีนานะครับ มีนา ถ้าบ่ร่วงก่อนนะครับ ก็จะมีรุ่นหนึ่งนะฮะ รุ่นก่อน รุ่นหลังรุ่นนี้อยู่จักหน่อยนะครับ พอรุ่นลูกขึ้นมาแล้วก็เขาก็สลัดเลยนะครับ เพราะว่าน่าจะอาหารบ่พอนะครับ เลี้ยงน้องนะครับ ช่อดอกนะครับ แล้วก็เริ่มสลัดแล้วก็ติดหมากนะครับ แต่ก็ต้องระวังเรื่องของหนอนกับเพลี้ยไฟครับช่วงนี้ เพราะว่าอากาศทั้งร้อนทั้งเย็นสลับกันครับ อยู่สวนมีเพลี้ยไฟแล้วก็มีราดำนะครับ ระวังเพลี้ยไฟลง โอ้ ถ้าได้ลงเนี่ย ไปเร็วครับ น้ำดอกไม้ ผมเคยถืกลงไปแปลงเขียวเสวย มื้อสองมื้อหาย หายเป็นสวนเลยครับ นี่ครับ ของผมก็จะดีจักหน่อยครับ เพราะว่าอยู่สวนเนี่ย ข้างๆบ่มีแปลงของมะม่วงนะครับ เพราะว่าถ้าเวลาเป็นเพลี้ยเป็นหยังเนี่ย เฮารักษาแต่ของเฮาแล้วก็หายนะครับ บ่คือทางอื่นเพิ่นเห็นเพิ่นบอกว่าของเจ้าของหายแล้วสวนอื่นก็ปลิวมาตกนะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นน้ำดอกไม้นะครับ เป็นน้ำดอกไม้สีทองครับ เริ่มสลัดแน่แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ได้ล้างนะครับ ล้างให้เพิ่น ให้พวกไอ้ดอก ไอ้พวกเนี้ยเนี่ยออกนะครับ ผุลงนะครับ จะได้เบิ่งสะอาดจักหน่อย ก็ฉีด เนี่ยล่ะ ขยายผลให้นะครับ ขยายเร่งลูกให้ ช่วงก่อนติดดอกแต่ว่าบ่ได้ครับ ติดฝนนะครับ สู้บ่ไหวครับ บักม่วงปีนี้มีหลายรุ่น ในต้นเดียวมันก็ยังงงในตัวของมันอยู่นี่ ทั้งจักสิดอกบ่ดอก <laughs> ต้องล้างช่วงนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย สำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่ติดตามอยู่นะครับ ผมบ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ นะครับ เป็นจั่งซี้ก็ต้องล้างนะครับ ล้างพวกไอ้ตัวน้ำมันเครื่องออกนี่นะ อันนี้หนอนนะครับ หนอน เดี๋ยวนะ มันคือว่าโฟกัสล่ะ นี่นะครับ เป็นหนอนมาแทะนะครับ เอายาหนอนมาฉีดไว้นำนะครับ ผสมนิดๆหน่อยๆนะครับ ผสมไปช่วงนี้ก็จะเบิ่งง่ายแน่อยู่ นี่ตอนเช้าก็จะมีหมอกแบบนี้แหละครับ เป็นน้ำค้าง สายมาบัดนี้ก็จะแห้ง มะม่วงก็ปรับสภาพยาก แต่คนก็ไข้คือกัน ก็จะเบิ่งง่ายก็ช่วงฝนอยู่ครับ ม่วงตอนนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งที่จะล้างมื้อนี้นะครับ ผมล้างแล้วละรอบนึง บัดนี้ยามันหมดนะครับ ก็เลยไปเติมน้ำใหม่ นี่ อันนี้เป็นเพลี้ยแป้งนะครับ ขาวๆนะครับ มีเพลี้ยแป้ง นี่ อันนี้เป็นราดำนะครับ นี่ต้องล้างนะครับ ถ้าเพื่อนสมาชิกเจอแบบนี้ล้างเลยนะครับ รีบล้างเลย ไอเนี่ยนะครับ เนี่ยกินไปละนะครับ เป็นช่อเลย นี่หายไปเป็นช่อ เป็นช่อแบบนี้นะ นี่ครับ นี่ นี่หายไปเป็นช่อเลยนะครับ หายละ นี่หายทั้งช่อเลย หายทั้งช่อเลยนะครับ หน้าหนาวก็ต้องระวังแบบนี้แหละครับ ช่วงอากาศเย็นๆนี่แหละครับ ถ้าเฮาบ่ฉีดไว้เดี๋ยวก็จะมีพวกมดนะครับ มดมันจะคาบ เนี่ยของผมมดจะคาบไปใส่ต้นอื่นน่ะ ไอ้ตัวเพลี้ยเนี่ยนะครับ ตัวเพลี้ยตัวขาวเนี่ย โอ้โห เอิ้นถืกบ่ แต่เอิ้นเพลี้ยน่ะ นี่นะ นี่ครับ เป็นตัวเป็นตัวเลย เดี๋ยวเอายามาฉีดนะครับ ซื้อมาละ ของผมใส่เป็นตัวคาร์เบนดาซิมนะครับ ปีนี้นะ ซื้อมาถิ่มไว้หลายปีแล้วก็จักตัวใดเป็นตัวใดครับ ลืมยี่ห้อ โอ้ ดำปึ๊ดเลย เนี่ย เผลอแป๊บเดียวนะครับ บ่ได้เผลออะ จริงร้านขายยาเพิ่นปิดเนี่ย ปิดช่วงปีใหม่นะครับ เขาเพิ่งเปิดมื้อวานนี่นะครับ นี่มาละนะ นี่อันตรายอยู่นะ ชวบ ถ้าเฮาปล่อยไว้ เดี๋ยวก็จะลามมาช่อนี้ละ เนี่ยนะฮะ ลามมาช่อนี้ จากที่กำลังจะขึ้นเม็ดเนี่ย เดี๋ยวก็หายไปละเนี่ย ถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยไปช้าๆ แต่ว่าหมดต้นเหมือนกันนะครับ นี่ เหลือแต่กลางเลยครับ เหลือแต่ยังไง เหลือแต่ขั้วเลยนี่ ขาวปัดเลย โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเจอกัน นี่เป็นน้ำดอกไม้นะครับ ช่วงนี้พื้นข้างล่างก็จะเบิ่งเป็นสีน้ำตาลจักหน่อยครับ มันแห้งนะครับ อยู่สวนบ่ได้ต่อระบบน้ำครับ ปล่อยนะ ก็จะมีแค่เอาใส่ถังนะครับ เอาใส่ถังแล้วก็หิ้วหดเป็นต้นเป็นต้นไปนะครับ นี่ต้นใดอีกละ <coughs> อันนี้กำลังเป็นก้างปลาก็มีครับ หลายรุ่นครับ ม่วงปีนี้ ฉีดหลายรอบ แตกใบก็มี ม่วงแก้วผมกำลังแตกใบก็มีครับ เป็นน้ำดอกไม้นะครับ น้ำดอกไม้สีทอง ทางนี้ทันได้มาครับ กำลังเริ่มมาละ นี่ไง เริ่มมาละ นะ ไอ้พวกที่ไอ้เป็นใบเยอะก็มีนะครับ แต่ถ้าเจอเพื่อนสมาชิกเจอแบบนี้ก็ล้างออกนะครับ นี่ เอายาล้าง ล้างออกนะครับ ล้างตอนเช้านะครับ อาทิตย์ละเทื่อก็ยังดีครับ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ล้างอะ มันก็ขึ้นลูกยากครับ เวลามันขึ้นลูกอะ ถ้าล้างมันก็ใส มันก็ขึ้นลูกง่าย เวลาเนี่ย ของผมอะล้างไปตั้งแต่ลูกเล็กๆ อย่างเงี้ย เพราะว่าบักม่วงอยู่สวนอะผมบ่ได้ห่อนะครับ แล้วก็ฉีดผิวไปเลยนะครับ ก็ถ้าล้างก็ใส่เป็นตัวของโพคลาดก็ได้ครับ นี่ปล่อยอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงแก้วนะครับ มะม่วงแก้วนี่เวลาน้ำมันเครื่องออกก็จะออกหลายเลย ดำปึ๊ดเลยนะฮะ สังเกตเห็นเลยแหละ ถ้าปล่อยไว้นะฮะ ถ้าปล่อยไว้แห้งตอนกลางวันนะ เดี๋ยวนะ กล้องบ่โฟกัส ตอนยามเว็นน่ะ ถ้าปล่อยไว้มันก็จะแห้ง มันก็จะดำติดไปเลยนะฮะ ถ้าเอาหยังมาฉีดเนี่ย มันก็จะหายไปเนี่ยนะครับ ดำนะ เหมือนน้ำมันเครื่อง แฮ่งดำ เฮ็ดให้มันไหม้นะครับ ตอนกลางวันมันฮ้อนแฮงครับ อากาศอยู่สวน อันนี้เป็นม่วงแก้วนะครับ แก้วบ้าน แก้วไทย แก้วเดิมนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผม น้ำน่าจะได้แล้ว เดี๋ยวไปฉีดก่อนนะครับ น้ำผมใส่เป็นนี่นะครับ เป็นอันนี้พ่นเอานะครับ ลากสายนะครับ จั่งใดก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับ สำหรับการรับชมและติดตามนะครับ ส่วนเพื่อนสมาชิกเป็นจั่งใดก็ทักทายพูดคุยเข้ามาได้ครับ ปัญหาหยังที่พอตอบได้ ถ้าเจ้าของรู้ก็จะตอบให้ครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมและการติดตาม สวัสดีครับ